หวัดกาฬสินธุ์คิดฮอดเพื่อนเด้อค่ะเด้อมื้อวานบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดคิดถึงเพื่อน การไลฟ์สดคือการเปิดค่าการมองเห็น หามีหมู่มามื้อนี้ มื้อนี้ให้มันหมานเฮงปังๆเด้อบอกเจ้าของ <laughs> บอกตัวเองค่ะเพื่อนๆให้เฮงปังๆ เอาดอกไม้มาฝากทุกคน เอาดอกไม้มาฝากทุกคนจะได้สดชื่นใจนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่หน่อยไปเบิ่งกันว่าเสียงมันเพิ่มเสียงหรือยัง อ้าวสวัสดีค่ะครูอ้อยคิดถึงคิดถึงเหมือนเดิม <laughs> ครูอ้อยพี่ฮอก็ขึ้นไล่ไหมเออมื้อนี้ล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณครูอ้อยคนสวยของพี่ สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มาส่งกำลังใจพี่ยามเช้า พี่บ่ได้ขึ้นไลฟ์มา3 มื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยขึ้นไลฟ์คิดฮอดหมู่ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจคุณยาย <laughs> คุณยายไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ค่อยสบาย แล้วก็ยากนำงานไม่ค่อยช่วงนี้งานหลาย งานเข้ามาหลายช่วงนี้ ก็เลยหาเวลาไลฟ์สดยาก อ้าว นายใจดีจ้าเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อบุญเกิด ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจคุณยาย <laughs> บ่ค่อยได้ไลฟ์สดโดนแล้วพ่อ อ้าว สารยาเลิฟสามสวัสดีค่ะ <laughs> สารยาสวัสดีเด้อค่ะคิดฮอดเด้อจ้าสารยาเมื่อวานมาเห็นสารยาขึ้นไลฟ์คิดฮอดมืดมือเมื่อวานนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวยายหน่อยใส่ประแจให้ เดี๋ยวยายหน่อยใส่ประแจให้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นายใจดี ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาส่งกำลังใจ มาส่งพลังใจพลังบวกให้กันบ่ได้ขึ้นไลฟ์บ่ได้ขึ้นไลฟ์ก็คิดฮอดหมู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> ไลฟ์สดพอได้เปิดค่าการมองเห็น ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ครูอ้อยก็บอกว่าสวัสดีค่ะทุกคน สารยามาตลกบอกว่าแวะมาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณนะคะ สารยาคนสวยของพี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ นายใจดี ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อขอให้ปังๆเด้อค่ะเด้อขอให้ปังๆขอให้อะไรนะวิวปูดปาดปูดปาดขึ้น <laughs> สูงทะลุฟ้าเลย <laughs> ขอให้ผลประกอบการทุกอย่างขอให้สำเร็จทุกอย่างให้ได้หลายๆมันหมานเด้อมันหมานเด้อครูอ้อยก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในเร็วไวนะคะครูอ้อยขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจคุณยายขอบคุณหลายๆได้อคิดฮอดหมู่แหม <laughs> สาวโส channel เลิฟสามขอบคุณค่ะปังๆเด้อสาวโสแล้วปังๆเฮงๆปังๆเด้อ <laughs> ให้ได้เยอะๆผลประกอบการบ่เป็นหยังดอกเขามีหุ้นส่วนจำกัดกันอยู่สาวโส <laughs> บ่มีปัญหา <laughs> ยังไม่ถึงป.2ครึ่งเลยพี่หน่อยโอ้สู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 ้ครูอ้อยต้องสู้ความอดทนค่ะ สู้พร้อมกับความอดทน สารยาก็ส่งสติกเกอร์กอดๆรูปหัวใจเดี๋ยวอะไรนะอันพ่ออ้าวนายใจดีสาวสูอ้ายสิ <laughs> สาวสูอ้ายยุพี่ อะไรนะพ่อบุญเกิดคอนเซ็ปต์พ่อไหมอะไรนะสติกเกอร์รูปหัวใจ ตาโตๆกอดๆแสนจะอบอุ่นนะแม่ดีจ้าไอ้สี <laughs> นายใจดีสาวโสไอ้สียุพี่ <laughs> โอ้ยปวดเนาะปวดพวกมัวบักแตง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณอีกจุดประสงค์หนึ่งหลักก็คือหนึ่งไม่ยายหน่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดยายหน่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดอันคลิปยาวมาไลฟ์สดก็เพื่อจะบอกว่าทำคลิปยาวด้วย <laughs> ยากหลายยากคือตาเห็นแหละเด้อจ้าเพื่อนๆยากหลายสิแล้วสิอีก <laughs> ครูอ้อยว่า <laughs> สาวโสว่าดีจ้าครูอ้อยครูอ้อยจ้าดีจ้าครูอ้อยจ้าเอาอีหลีเด้เว้าพื้นผู้ลงคนหมู่บ้านบ่ได้ขึ้นไล่ใจสิขาด <laughs> งานหลายๆผู้ลงคนน่ะเว้าพื้นผู้ลงคนบ่ได้ขึ้นไล่อันใจสิขาดบ่แม่นคนขึ้นไล่ใจสิขาดเด้ FC <laughs> FC ขอพรให้ข่อยจีบครูอ้อยแหน่เอ้าเหรอ <coughs> เอ้าเหรอเอ้าเจ้าสิจีบครูอ้อยตินายใจดีอย่าปาก <laughs> FC เพิ่นเด้ FC เด้เพิ่นใจสิขาด <laughs> บ่แม่นผู้ขึ้นไล่ใจสิขาดเด้ FC <coughs> เอ้าจ้าสาวโสเอ้าครูอ้อยบ่คือเนาะผู้บางคนครูอ้อยครูอ้อยครูอ้อยเจ้ามักผู้เฒ่าบ่ <laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะขอพรให้ข่อยจีบครูอ้อย